อ่านแล้วรู้เลยณวัฒน์เปิดคำใบ้แฉหวยออนไลน์เจ้าดังแบบนี้ก็มีด้วย เป็นอีกหนึ่งคนดังที่เคลื่อนไหวแสดงความคิดเห็นถึงสถานการณ์ต่างๆของบ้านเมืองอยู่เรื่อยๆอย่างณวัฒน์ อิสรไกรศีลอย่างล่าสุดได้โพสต์เฟซบุ๊กณวัฒน์ อิสรไกรศีลมิสเตอร์ณวัฒน์ อิสรไกรศีลถึงประเด็นลอตเตอรี่ออนไลน์ที่ระบุว่าถ้าเป็นคุณต้องไปมอบเงินให้คนถูกรางวัลที่หนึ่งและขอดูสลากใบที่ถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนแต่ถูกปฏิเสธไม่ให้ดูในทุกรูปแบบเราควรจะไปถ่ายภาพมอบเงินเพื่อทำ PR ให้ไหมครับ ฝากถามความเห็นแฟนคลับครับ ต่อมาโพสต์ว่ามีผู้หวังดีหลังไมค์มาเล่าว่าหลังหวยออกสามารถซื้อรางวัลที่หนึ่งได้กับเจนอ ทันทีแค่จ่ายค่าขนมเพิ่มอีก 1% ท่ามกลางแฟนคลับที่แสดงความคิดเห็นต่อจำนวนมากทั้งบอกว่านอ นายไม่รู้ แต่พวกพิมพ์พาดพิงระวังโดนฟ้องนะรู้เลยนอ ที่พูดถึงคือคนที่บอกว่าถูก200ใบใช้วิธีเดียวกันกับดาราฟอร์ฟที่ชอบขายของขลังเสริมดวงไว้เยยคนโป๊กันเยอะนะคะ ตอนแรกคิดว่าทำไมรางวัลที่หนึ่งถึงกองรวมกันถูก หนัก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 กันทั้งนั้นไม่กระจายตอนนี้ถึงบางอ้อละ เพิ่งอ่านข่าวเมื่อกี้เลยจะใช่หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจแต่นอเหมือนกันเป็นต้น